หลังจากที่รอมา 2 ปีนะครับวันนี้ Marshall ก็ได้เปิดตัวลำโพงบลูทูธขวัญใจมหาชนรุ่นใหม่เรียบร้อยแล้วนะครับเป็นรุ่น Marshall Emberton 3 ลำโพงรุ่นนี้ครับเราได้ลองไปใช้งานมาแล้วเป็นเดือนนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังครับว่าเป็นยังไงบ้างมีข้อดีข้อเสียยังไงบ้างเดี๋ยวคลิปนี้เล่าให้ฟังกับลำโพงขวัญใจมหาชนอย่าง Marshall Emberton 3 ครับผม
Freight car steaming down the line to Birmingham. My guitar.
เอาล่ะ ก่อนที่เราจะไปฟังเรื่องเสียงกันนะครับ ขออนุญาตพาเพื่อนๆ มาดูดีไซน์ของ Marshall Emberton 3 กันสักเล็กน้อยนะครับ หน้าตาของลำโพงแบรนด์ Marshall นะครับ ถ้าใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้ว หรือว่าคนที่เคยเห็นเคยใช้เนี่ยนะครับ เห็นแว็บแรกเนี่ยรู้เลยว่าเป็น Marshall เพราะว่าเขาจะมีเอกลักษณ์บางอย่าง เช่น หน้าตาเขาจะดูเหมือนตู้แอมในสมัยก่อนนะครับ หรือว่าจะเป็นแบบหน้าตาที่ดูเรโทรเรโทรนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วก็โลโก้ Marshall สีทองตรงนี้นะครับ รุ่นนี้ครับจะมีทั้งหมด 2 สีก็คือสีดำทองแล้วก็สีครีมนะครับ แล้วแต่ว่าคุณชอบความขาวนวลหรือคุณชอบความดุดันไม่เกรงใจใครนะครับ อย่างผมที่ได้มาก็จะเป็นสีดำแบบนี้สวยงามมากนะครับ ดีไซน์ทรวดทรงนะครับก็ยังเหมือนกันเลยกับตัว Emberton รุ่น2นะครับก็คือจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับจับถือง่ายจับถือถนัดแล้วก็วางบนโต๊ะแล้วไม่กลิ้งไปไหนแน่นอน ในส่วนของตัวตะแกรงด้านหน้านะครับก็จะเป็นตะแกรงที่เป็นโลหะนะครับทั้งหน้าแล้วก็หลังเลยแล้วก็เสียงเนี่ยนะครับจะออกแบบหน้าหลังด้วยก็คือ 360 องศานะครับเป็นการออกแบบลำโพงของแบรนด์ Marshall ที่เป็นเอกลักษณ์มากๆให้เสียงที่เป็นเอกลักษณ์แล้วก็คมมากๆเพราะว่าเป็นการออกแบบแบบนี้นี่แหละตัวควบคุมนะครับของตัวลำโพงก็จะอยู่ด้านบนหมดเลยนะครับแล้วก็ปีนี้ครับตัวควบคุมเนี่ยมีการแยกปุ่มกันแบบอิสระนะครับทำให้ไม่กดลั่นง่ายเหมือนกับ gen ที่แล้วแล้วนะครับอย่างปุ่ม Master Control ตรงนี้ครับก็จะใช้ในการควบคุมเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับหรือว่า skip เพลงถัดไป skip เพลงก่อนหน้าหรือกด play pause นะครับทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับอยู่ในปุ่ม Master Control ตรงนี้เลย แล้วก็สีที่เขาทำมาสำหรับปุ่มนี้สำหรับผมคือสวยมากเพราะว่ามันจะเป็นการล้อกันระหว่างตัวโลโก้ Marshall สีทองด้านหน้า และก็ตัวปุ่ม Master Control ข้างบนนะครับเป็นการใช้สีทองตัดสลับกับสีดำนะครับซึ่งดูสวยแล้วก็คลาสสิกมากๆปุ่มตรงนี้ใช้งานง่ายนะคุยกับทีมงานอยู่เลยว่าปุ่มข้างบนตรงนี้ถ้าเราใช้งานจนคล่องแล้วอะเราแทบไม่ต้องมานั่งมองเลยเพราะว่ามันเป็นการออกแบบปุ่มที่แบบใช้งานดีจริงนะครับในส่วนของปุ่ม power นะครับก็มีการย้ายออกมาด้านนอกนะครับให้มันไกลจากปุ่ม Master Control มากขึ้นนะครับแล้วก็ด้านบนตรงนี้นะครับจะเป็นปุ่ม Bluetooth นะครับเอาไว้ใช้ในการ reconnect นะครับหรือเวลาจะกดเชื่อมต่อใหม่ก็กดจากตรงนี้ได้เลยแบบง่ายๆนะครับพร้อมกันนั้นครับ gen นี้เป็น gen แรกเลยที่มีไมค์มาให้อยู่ด้านบนนะครับใครที่ต้องการใช้ในการพูดคุยโทรศัพท์ด้วยเวลาเราต่อบลูทูธอยู่นะครับก็สามารถกดรับสายวางสายได้จากลำโพง Marshall รุ่นนี้ได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นการสกรีนชื่อรุ่นไว้ด้วยนะครับ Emberton 3 นะครับสวยงามมากนะฝั่งด้านซ้ายมือสุดนะครับก็จะเป็นการบอกแบตเตอรี่นะครับว่าแบบเฮ้ยแบตเตอรี่ของเราเนี่ยเหลือมากเหลือน้อยนะครับเพราะฉะนั้นครับตัวสเกลบอกแบตเตอรี่เนี่ยละเอียดมากๆจะมีสเกลบอกทั้งหมด 10 สเกลทำให้เรากะได้เลยว่าอ๋อโอเคถ้าลดไป 1 ก้อนเนี่ยก็คือ 10%นะครับฝั่งด้านซ้ายมือของตัวลำโพงนะครับจะเป็นตำแหน่งของพอร์ตชาร์จ Type C นะครับรองรับฟีเจอร์ Fast Charge พร้อมกันนั้นครับรุ่นนี้ยังมีการเว้าตำแหน่งของตัวสายคล้องข้อมือมาให้ด้วยนะครับใครที่เป็นสายปาร์ตี้แล้วต้องการพกพาไปเข้าป่าเข้าเขาไกลๆ ก็สามารถหาสายคล้องมาใส่ได้เลยแบบง่ายๆนะครับนี่คือเขาทำไว้รอแล้วนะแล้วก็ที่ผมชอบมากๆใน gen นี้เลยคือตัวลำโพงเนี่ยสามารถที่จะถอดเคสได้นะครับแล้วก็ใน gen ที่แล้วเนี่ยฝุ่นมันจะชอบเข้าไปในร่องที่มันสามารถถอดเคสแบบนี้ได้นี่แหละนะครับเวลาเราอยากจะทำความสะอาดหรืออะไรอย่างนี้นะตัวนี้เขาจะมีการเว้า ด้านในเนี่ยหลบไว้ให้ทำให้ฝุ่นเนี่ยไม่ได้เข้าไปข้างในง่ายเหมือนกับสมัยก่อนแล้วแล้วก็ถ้าเกิดว่าเปื้อนอะไรมามากๆถอดล้างทำความสะอาดหรือเช็ดได้เลยจากตรงนี้นะครับอันนี้ถือเป็นเรื่องที่ดีมากๆแล้วก็ผิวสัมผัสครับนุ่มนิ่มไม่หลุดมือง่ายตามสไตล์แบรนด์ Marshall เลยครับคือวัสดุที่เขาใช้การจับถือน้ำหนักทุกอย่างคือ perfect มากๆนะครับอ๋อพอเราพูดถึงวัสดุนะครับนี่คือความพิเศษของแบรนด์ Marshall อีกเช่นเดียวกันครับวัสดุที่ลำโพง Marshall ตัวนี้ใช้นะครับเป็นวัสดุรีไซเคิล 79% แบรนด์ high-end ระดับ Marshall ครับให้ความใส่ใจกับพวกวัสดุที่ใช้ในการทำนะครับว่าแบบจะต้องรักโลกนะมาจากวัสดุรีไซเคิลนะอะไรเงี้ยเป็นสัดส่วนที่เยอะมากๆของลำโพงบลูทูธรุ่นนี้และถ้าเพื่อนๆซื้อมานะครับแล้วแบบกลัวจะได้ของปลอมนะครับวิธีการดูก็ง่ายมากๆนะครับก็คือดูตรงกล่องตอนที่เราซื้อมาครับจะมีโลโก้แบบนี้อยู่นะครับจะเป็นลายน้ำนะครับที่เป็นของ AshAsia แล้วก็สแกน QR code นะครับเพื่อ register แล้วก็มันจะได้บอกว่าโอเค IMEI นี้นะครับมันคือของแท้หรือเปล่า อันนี้ก็คือวิธีการดูนะครับเพราะว่าของปลอมเยอะนะครับแบรนด์ Marshall นี่เป็นแบรนด์ที่แบบได้รับความนิยมสูงอ่ะเป็นของแบรนด์เนมด้วยแล้วก็หลายๆคนชอบทำปลอมกันมานะครับใช้วิธีการนี้ในการดูนะในส่วนของสเปคลำโพงของ Marshall Emberton 3 นะครับตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับตัว driver ขนาด 2 นิ้ว 2 ตัวนะครับเป็นตัวละ 10 วัตต์แบบ full range นะครับพร้อมกับ passive radiator 2 ตัวนะครับซึ่งอยู่หน้าแล้วก็หลังลำโพงด้วยนะครับตัวแอมป์ภาคขยายเสียงนะครับตัวนี้ให้มา 2 ตัวขนาด 38 วัตต์ Class D Amplify นะครับรวมแล้วเนี่ยเป็น 76 วัตต์นะครับเพราะวันนั้นครับลำโพงรุ่นนี้เนี่ย Marshall ได้มีการปรับจูน balance เบสนะครับให้ balance เบสเนี่ยดีขึ้นเสียงเบสเนี่ยนะครับดังขึ้นกว่าเดิมแต่ก็ยังคงความสนุกไว้แล้วก็เวลาเราเร่งเสียงดังๆนะครับตัวย่านเสียงแต่ละย่านเนี่ยนะครับมันจะไม่กลบกันนะครับระบบเสียงนะครับที่เขาใส่มาให้ในตัวนี้ก็จะเป็นตัว True Stereophonic นะครับก็คือระบบเสียงแบบสเตอริโอที่โดดเด่นกว่าสเตอริโอทั่วไปนะครับก็คือตัวลำโพงเนี่ยครับด้านหน้าเขาจะแทนลำโพงฝั่งซ้ายนะครับแล้วก็ด้านหลังเนี่ยนะครับเขาจะแทนเป็นลำโพงฝั่งขวานะครับทำให้เราได้ feel สเตอริโอจริงๆ แต่ว่าเป็นสเตอริโอที่ให้มิติที่ดีกว่านะครับมันจะไม่เหมือนกับลำโพงทั่วไปที่แบบแยกซ้ายแยกขวากันเลยของ Marshall เนี่ยไม่หน้าแล้วก็หลังไม่ว่าคุณจะนั่งฟังตรงไหนของวงปาร์ตี้นะครับคุณก็จะได้รับเสียงที่มันเป็นแบบ surround อยู่ตลอดเวลานี่ก็เป็นเอกลักษณ์ของเขาด้วยเช่นเดียวกันนะครับและคนที่เป็นสายแบบว่าชอบเปิดลำโพงบลูทูธดังๆนะครับแบบว่าเปิด maximum เลย 100% แล้วกลัวลำโพงแตกถ้าเป็น Marshall นะครับคุณเปิดเต็ม 100% ได้เลยครับเสียงไม่แตกย่านเสียงไม่กลบกันนะครับเพราะว่าด้านในเนี่ยนะครับตัว driver ที่เขาให้มาเนี่ยมันเป็น full range นะครับแล้วก็ตัว amplify ที่เขาให้มาเนี่ยมันเกินกำลังขับของดอกลำโพงแล้วด้วยซ้ำดังนั้นเสียงไม่แตกแน่นอน 100%
Freight car steaming down the line to Birmingham. My guitar is the only friend that gives a damn.
ในส่วนของ character เสียงนะครับตัว Marshall Emberton 3 ก็ไม่ทิ้งลายของความเป็น Marshall นะครับยังเป็นลำโพงที่เรียกว่าพรีเมียมจริงๆนะครับทั้งเรื่องของตัววัสดุดีไซน์แล้วก็คุณภาพเสียงนะครับแล้วก็คนที่ชอบฟังแบรนด์ Marshall เนี่ยก็จะรู้แล้วว่าเอกลักษณ์ของ Marshall คือจะเป็นลำโพงที่ฟังสนุกฟังง่ายเสียงคมทุกย่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเบสกลางแหลมเนี่ยโดยเฉพาะย่านเบสซึ่ง gen เนี้ยเขามีการ boost ขึ้นมาเนี่ยนะครับเรียกได้ว่าสมราคาจริงๆนะครับตอนแรกเนี่ยผมกับทีมงานก็คุยกันว่าเอ้ยโหราคาขนาดนี้กำลังขับแค่นี้เองจะโอเคหรอนะครับพอเปิดฟังเท่านั้นแหละครับโอเค Marshall จริงๆว่ะมันแบบมันมีเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับคือความสนุกที่เราได้ตอนฟังนะครับมันจะไม่เหมือนกับลำโพงอื่นๆเลย Marshall จะให้เอกลักษณ์บางอย่างที่ฟังแล้วรู้สึกว่าโหมันเป็นเสียงแบบพรีเมียมอ่ะยิ่งเราไปฟังเพลงที่แบบว่าถูกจริตของเขามากๆอย่างแนวร็อกเนี่ยนะครับผมบอกเลยเป็นลำโพงที่ฟังเพลงร็อกอร่อยมากผมเคยรีวิวลำโพง Marshall ไปแล้ว2ตัวนะครับแล้วก็ผมพูดทุกครั้งเลยเวลาเรารีวิวลำโพง Marshall ว่า Marshall เป็นลำโพงที่ฟังเพลงร็อกอร่อยนะครับแล้วก็ gen นี้เพิ่มจากเพลงร็อกให้เป็นเพลงป๊อปมากขึ้นได้ด้วยนะครับก็คือจะมีเสียงเบสที่คมขึ้นมีมิติขึ้นแน่นขึ้นแล้วก็ยังไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดเกินไปนี่คือเอกลักษณ์ของ Marshall มากๆนะครับเสียงแหลมสำหรับผมเลยนะฟังสบายไม่บาดหูนะครับเสียงร้องคมชัดมากๆนะครับแล้วก็เสียงกีตาร์เนี่ยโอ้โหทุกโน้ตที่ดีดนะครับอย่างผมเล่นกีตาร์อยู่เนี่ยเรารู้เลยว่าเวลาเราอยากจะดีดกีตาร์ให้มันออกมาเป็นแบบนี้มันจะต้องขับความใสในระดับนี้ขึ้นมาให้ได้ตัวนี้มันให้ได้แบบ 100% เลยนะครับหรือจะเป็นเสียงกลางแล้วก็เสียงเบสนะครับซึ่งเสียงกลางกับเสียงเบสเนี่ยสำหรับผม gen นี้ดีกว่า gen 2 มากๆอย่าง gen 2เนี่ยเสียงเบสจะเบาลงไปนิดนึงนะครับแต่ gen นี้คือเบสสนุกขึ้นมากๆแล้วก็ stage อันนี้ไม่พูดไม่ได้เลย stage กว้างมากอาจจะเป็นเพราะว่าการออกแบบดีไซน์ของเขาด้วยนะครับหรือจะเป็นเพราะว่าเป็น character เสียงของ Marshall ด้วยแหละที่ให้ stage ที่กว้างมากๆประหนึ่งว่าเราเนี่ยไปอยู่หน้าเวทีจริงๆแล้วเราได้ยินเสียงครบเลยว่าแบบนักดนตรีที่เล่นอยู่ที่นั่นเนี่ยใครยืนตำแหน่งตรงไหนกันบ้างนักร้องอยู่ข้างหน้าเป็น frontman กีตาร์ถอยลงมานิดนึงเบสอยู่ข้างหลังไปหน่อยแล้วก็กลองอยู่ในสุดอะไรเงี้ยมันให้ stage ที่เรารับรู้ได้ถึงขนาดนั้นได้เลยซึ่งเป็นเอกลักษณ์ของ Marshall มากๆนะครับดังนั้น character เสียงสำหรับผมนะถ้าเกิดจะไปฟังเพลงเนี่ยแน่นอน 1 ก็คือเพลงร็อก 100% เลยครับ Marshall เก่งเรื่องนี้มากๆ 2 แนวเพลง Heavy Metal เสียงแผดของนักร้องเวลาโอ้ คือแสบคอแทนอ่ะมันแบบมันชัดมากๆนะครับแล้วก็ gen นี้ที่เก่งขึ้นมากกว่าเดิมก็คือเพลงป๊อปกับเพลงสตริงหรือว่าเพลงพื้นบ้านซึ่งเพลงพื้นบ้านหรือว่าเพลงป๊อปเพลงสตริงเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งคือเบสมันมีมิติขึ้นดุ่มขึ้นสนุกขึ้นม่วนขึ้นมากๆนะครับแล้วก็อีกแนวหนึ่งที่ปีนี้เพิ่มขึ้นมาแล้วแบบโอเคเก่งขึ้นก็คือแนวแบบฮิปฮอปแนวฮิปฮอปเนี่ยอาจจะไม่ได้เก่งเท่ากับลำโพงที่เน้นเบสกระจายนะตัวนี้มันบอกเลยว่าเป็นเบสที่แบบว่าค่อนข้างที่จะเป็นแบบเบสแบบ luxury นิดนึงให้ความแบบคุณหนูคุณหนูไฮโซไฮโซหน่อยจะไม่ได้แบบเบสตะโกนเบสอ้วนๆนะครับตัวนี้จะเป็นเบสหนึบเบสแน่นเบสแบบละมุนในระดับที่แบบสูงมากๆอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าคุณชอบฟังฮิปฮอปเป็นแนวแบบฟังเรื่อยๆฟังสบาย lo-fi ฟังชิลๆทั้งวันอะไรเงี้ยคุณชอบแน่นอนแต่ถ้าคุณเป็น feel แบบว่าเอ้ยชอบเพลงแบบ super bass เลยเปิดมาแล้วเบสจะต้องกระเทือนถึงเข้าไปถึงหัวใจกับราคาที่คุณจ่ายไปอะไรเงี้ยตัวนี้ให้ไม่ได้ขนาดนั้นก็บอกไว้ก่อนโอเคถ้าจัด tier ของ rank S นะในการฟังเพลงกับลำโพงตัวนี้ผมให้เลย rock metal pop ผมว่า rank S เลยคือฟังได้สนุกมากส่วน rank A หรือว่า drop ลงมาเป็น rank B เนี่ยก็จะเป็นแนวแบบว่า hip hop กับ EDM อ่ะผมว่าแนวนี้อาจจะต้องแบบว่าไปนั่งฟังหน้าร้านเอาเองแล้วกันว่าแบบคุณชอบไหมมันเหมาะกับแนวเพลงคุณไหมเพราะว่าเบสเขาเนี่ยไม่ได้กระแทกไปในใจจะเป็นเบสที่ฟังได้นานๆทั้งวันซะมากกว่านะครับและด้วยความที่ว่าการฟังเพลงครับมันเป็นรสนิยมส่วนบุคคลนะครับเราก็เลยให้ทีมงานของ Tump Yung เนี่ยครับได้มาลองฟังดูว่าแบบเอ้ยแนวเพลงที่เขาฟังอยู่เนี่ยนะครับเขาชอบมากน้อยแค่ไหนนะครับเดี๋ยวลองฟังกันดูแล้วกันนะ
โหเสียงมันแบบคือมันให้ character เสียงที่มาครบทุกย่านแบบสุดในทุกๆย่าน โดยที่มันไม่กลบกันเองครับ อันนี้ผมมองว่าเป็น character หลักๆของตัว Marshall ที่ทำให้ใครหลายคนเนี่ยอยากจับจองมันเป็นเจ้าของความสนุกของมันคือ เราสามารถเปิดเสียงไปดังแค่ไหนก็ได้เอามันกับมันแค่ไหนก็ได้โดยที่ลำโพงมันไม่แตกอะเสียงมันไม่แตกเลยเราเปิดฟังได้ในทุกๆแนวแบบที่เราไม่ต้องมานั่งกลัวว่าเสียงมันจะแตกเท่ากับว่ามันก็สมฐานะการเป็นลำโพงปาร์ตี้จริงๆ เพราะว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเสียงแตกด้วยราคาของมันก็สูงแหละ แต่ว่า ในความรู้สึกผมคือเจ็บแล้วแบบจบไปเลยอะจบไปเลยจริงๆซื้อตัวนี้
ตัวนี้นะครับเสียงที่ผมรู้สึกได้เลยก็คือว่าเสียงมันออกจะไปทางแบบหรูๆนิดหน่อยผมไม่รู้จะเข้าใจกันหรือเปล่าเหมือน feel แบบเราไปห้างแล้วเราได้ยินเสียงเพลงครับเป็น feel อะไรประมาณนั้นเลยแล้วเบสที่มันออกมามันก็ค่อนข้างจะโอเคนะสำหรับผมมันไม่ได้แบบดุมๆขนาดนั้นไม่ได้แบบมาเยอะขนาดนั้นหรือว่ามาน้อยเกินไปอะไรเงี้ยพอมาฟังกับเพลงที่ผมฟังเพลงเมื่อกี้ก็รู้สึกได้ว่าค่อนข้างโอเคนะครับค่อนข้างฟังสนุกเลย
ก็สำหรับหูฟัง Marshall ตัวนี้นะครับ
ลำโพงเลย
เออ ก็สำหรับตัวลำโพง Marshall ตัวนี้นะครับ คือหลักๆผมฟังเป็นพวกเพลงร็อกด้วยไง ก็เลยไม่รู้ว่าจะติดตรงไหนดี มันมาทุกอย่างแหละ แบบมันมีทุกอย่างที่มันควรจะมี และมันดีกว่าที่มันควรจะเป็นด้วยก็จริงๆก็หลังจากฟังก็ไม่เคยคิดสงสัยในแบบพลังของเสียงของ Marshall เลยเสียงมันมาค่อนข้างครบทุกอย่าง แต่ก็จะรู้สึกว่าถ้าฟังเพลงแนวแบบฮิปฮอปเงี้ย เหมือนกับพวกแบบลูกเบสเงี้ย คล้ายๆกับว่าเบสเขาใส เบสเขามาเต็มหมด แต่เขาจะไม่ถนัดพวกแบบเบสที่มันแบบเป็น beat เดียวยาวๆอ่ะ อันนั้นอ่ะเขาอาจจะไม่ค่อยแบบสุดทางด้านนี้ แต่ที่เหลือผมบอกเลยถ้าพวกเพลงร็อกอะคูสติกอะไรแบบเนี้ยทุกอย่างมาครบ แล้วก็ถึงตัวเนี้ยราคามันอาจจะสูงหน่อยอ่ะแต่ Marshall คือ Marshall อ่ะมันแบบถือว่าสมราคามากสำหรับตัวนี้ครับ
อ่ะโอเค น่าจะได้ยินคอมเมนต์จากทีมงานของเราไปแล้วนะครับว่า Marshall Emberton 3เนี่ยนะครับสำหรับเขาแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะสำหรับผมเลยเนี่ยนะครับผมชอบมากนะครับแล้วก็เข้าใจเลยว่าโอเคทำไม Marshall Emberton ทั้งรุ่น 1 ทั้งรุ่น2นะครับราคาก็ไม่ได้ถูกแต่ยังเป็นแบบลำโพงขวัญใจมหาชนได้มันเป็นแบบนี้นี่เองนะครับก็ถ้าอยากรู้ว่ามันเหมาะกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ Marshall เป็นแบรนด์ที่หาฟังง่ายนะลองไปตามห้างสรรพสินค้าหรือร้านค้าตัวแทนนะครับแล้วลองฟังดูว่าแบบเอ้ยมันตรงจริตกับเรามากน้อยแค่ไหนนะครับขอแค่ว่าเป็นของแท้ก็พอ <laughs> เปิดมาแล้วเนี่ยจะต้องมีเสียงนี้นะเดี๋ยวเปิดให้ดูก่อน เนี่ยเปิดมาแล้วต้องมีเสียงแบบกีตาร์อุดสายตึ้ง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 นะไม่ใช่แบบ Bluetooth is ready to pair นี่
The Bluetooth device is ready to pair.
ไม่ใช่ เนี่ย ต้องเปิดมาแล้วเป็นแบบนี้ สุดท้ายนี้นะครับที่จะพูดคุยจะเป็นเรื่องของตัวฟีเจอร์เสริมของลำโพง Marshall Emberton 3 นะครับฟีเจอร์เสริมอย่างแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวแอปพลิเคชันที่ใช้ในการสั่งงานเขานะครับแอปที่ใช้ในการสั่งงานนะครับมีชื่อแอปว่า Marshall Bluetooth นะครับก็คือเราต่อมือถือเข้ากับลำโพงนะครับผ่านบลูทูธนะตัวแอปเนี่ยมันจะเด้งขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยต้องดาวน์โหลดแอปนะครับเพื่อจะใช้งานลำโพงบลูทูธนี้ซึ่งมันง่ายมากๆนะครับกดดาวน์โหลดเสร็จปุ๊บโอเคติดตั้งนะครับในนั้นก็จะให้เราเนี่ยล็อกอินตัว user ID ของเราเข้าไปในนั้นเนี่ยนะครับเราจะเห็นการ custom หลายๆอย่างมากๆนะครับทั้ง volume เสียงทั้ง EQ นะครับหรือจะเป็นการดูเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่แบบละเอียดนะครับซึ่งละเอียดมากกว่าตรงด้านหน้าตรงนี้อีกนะครับก็สามารถไปดูได้ในแอป Marshall Bluetooth ด้วยนะครับตัวเวอร์ชัน Bluetooth นะครับที่ใช้ในการเชื่อมต่อของ Marshall Emberton 3เนี่ยนะครับก็จะเป็น Bluetooth ที่เรียกว่าเป็น Bluetooth 5.3 Low Energy นะครับก็คือมันจะใช้พลังงานน้อยลงมากกว่า Gen 2 แล้วก็ Gen 1 มากๆทำให้ระยะเวลาในการใช้งานเนี่ยสูงขึ้นมาเป็น 32 ชั่วโมงได้เพราะว่า Bluetooth Low Energy นี่แหละนะครับทีนี้ในตัวแอปนะครับพอกดเข้าไปเนี่ยส่วนใหญ่แล้วที่เราจะไปปรับกันก็จะมีอยู่ 2 อัน ก็คือ 1 ก็คือตัวปรับ EQ นะครับการปรับ EQ ของตัว Marshall Emberton 3เนี่ยนะครับก็จะปรับได้ทั้งหมด 3 แบบนะครับ EQ แรกนะครับที่เขามีให้ปรับเนี่ยนะครับจะมีชื่อ EQ ว่า Marshall เลยนะครับก็คือตรงตัวเป็น EQ ที่ Marshall เนี่ยเขาคิดมาแล้วแหละว่านี่คือ EQ ที่ผู้ใช้แบรนด์ Marshall หรือว่าคนที่เป็น user จริงๆเนี่ยนะครับชอบที่จะฟังเพลงแบบนี้นะครับ stage กว้างอย่างที่เล่าไปนะครับเสียงเบสดีเสียงกลางดีฟังทุกแนวได้สนุกหมดนะครับแต่ถ้าคุณชอบเสียงเบสที่มันดุ้มๆมากขึ้น ก็จะมี EQ อันที่2นะครับให้เลือกปรับที่เรียกว่า push นะครับ push เนี่ยนะครับจริงๆแล้วมันก็คือตัว boost เบสขึ้นมานั่นแหละนะครับเบสก็จะมีความอ้วนขึ้นอะไรขึ้นนะครับแต่ถามว่าเสียงอื่น drop ลงไปเยอะไหมไม่ได้เยอะมากยังฟังรู้เรื่องอยู่เอาเป็นว่าเหมาะกับการฟังเพลงแนว EDM หรือเพลงฮิปฮอปหรือเพลงร็อกก็ได้แต่ว่าจังหวะนั้นเราต้องการความสนุกแบบขั้นสุดโยกแบบขั้นสุดเปิดตรงนี้ได้เลยนะครับหรือจะเป็น EQ ที่เน้นเสียงร้องนะครับอย่าง EQ ที่ชื่อว่า voice นะครับ EQ voice เนี่ยนะครับก็จะ boost เสียงร้องเนี่ยให้ชัดมากขึ้นนะครับอาจจะเหมาะกับคนที่ชอบฟังเพลงโอเปร่านะครับหรือว่าจะเป็นคนที่แบบว่าชอบฟังพอดแคสต์นะครับหรือว่าฟัง audio book ในระหว่างที่เราทำงานไปด้วยอะไรเงี้ยครับก็สามารถใช้ EQ นี้ก็ได้นะครับแต่โดยส่วนตัวผมชอบสุดนะ EQ Marshall สมตามที่เขาแบบเซตมาให้เลยว่าแบบ เสียงดีจริงนะครับ
Say you wanna stay here with me, girl, I gotta let you know that I don't see nothing wrong with staying up all night, chasing the sunrise. You know I'm being honest, girl, I'm tryna give you the kind that never goes
ส่วนฟีเจอร์ใหม่นะครับที่เพิ่งมีมาเมื่อไม่นานมานี้นะครับจะมีชื่อว่า
away.
Aura Cast Aura Cast เนี่ยนะครับเป็นของฝั่ง Android เขานะครับถ้าเกิดว่าคุณมีลำโพงอาจจะเป็น Marshall ตัวอื่นนะครับหรือว่าจะเป็นยี่ห้ออื่นก็ได้นะครับถ้าใช้ Aura Cast นะครับก็จะสามารถที่จะ sync เพลงแล้วก็เล่นพร้อมกันได้แบบง่ายๆ อันนี้เป็นฟีเจอร์ใหม่ที่ตัวนี้ก็รองรับด้วยเช่นเดียวกันนะครับแต่ว่าตอนนี้บอกไว้ก่อนนะว่ายังใช้ไม่ได้นะครับต้องรออัปเดตแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวผ่านไปสักเดือน 2 เดือนเนี่ยเดี๋ยวใช้งานได้แน่นอนนะครับเพราะว่าเราได้มาก่อนที่มันจะเปิดตัวเนาะก็เลยยังไม่ได้สามารถใช้งานให้ดูได้ในวันนี้ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่ fast charge แล้วก็การกันน้ำกันฝุ่นนะครับ gen นี้ก็มีการอัปเกรดขึ้นมาเยอะมากๆนะครับอย่างตัวแบตเตอรี่เนี่ยนะครับสามารถใช้งานได้ยาวนานสุด 32 ชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าเรียกไปลองใช้งานฟังมานะผมว่าน่าจะอยู่ได้เนี่ยเกิน 1 วันแน่ๆนะครับแต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับว่า volume เสียงที่เราฟัง EQ ที่เราเซตเนี่ยนะครับเป็นแบบไหนด้วยนะครับแต่ว่าอึดกว่า gen ที่แล้วอย่าง Emberton 2 หรือว่า Emberton 1 แน่นอนนะครับแล้วก็ตัว fast charge ครับด้านข้างนะครับเป็นพอร์ต Type C หาเสียบชาร์จได้ง่ายนะครับตัวนี้ 20 นาทีได้ 6 ชั่วโมงด้วยสบายเลยเวลาอยากจะปาร์ตี้กับเพื่อนเอ้ยเพื่อนจะมาบ้านแล้วลืมชาร์จลำโพงจิ้มแป๊บเดียวครับฟังทั้งวันได้เลยนะครับในส่วนของตัวฟีเจอร์กันน้ำกันฝุ่นนะครับตัวนี้ก็กันน้ำกันฝุ่นระดับ IP67 นะครับก็คือสามารถจมน้ำได้ทนฝุ่นได้นะครับที่สำคัญครับ Marshall Emberton 3 ไม่ต้องใช้ตัวปิดจุกยางเหมือนกับหลาย ๆ ยี่ห้อที่ต้องแบบเราปิดจุกยางหรือยังนะตอนนี้แบบไปปาร์ตี้ริมน้ำอะไรเงี้ยตัวนี้ไม่ต้องครับไปได้เลยนะครับสบายๆอีกฟีเจอร์หนึ่งนะครับที่อัปเดตมาใน gen นี้ก็จะเป็นฟีเจอร์ที่ใช้ในการพูดคุย หรือว่ารับสายวางสายได้นะครับฟีเจอร์เนี้ยตอนแรกเราคิดว่าก็คงเป็นเหมือนกับลำโพงบลูทูธทั่วไปในท้องตลาดที่แบบสามารถรับสายวางสายได้ไม่ได้มีอะไรผิดแปลกนี่หว่านะครับแต่เราได้ลองใช้คุยกับแอปที่เป็นแบบว่า third party อย่างเช่น Messenger หรือ Line นะครับหรือว่าโทรเข้าปกติอะไรเงี้ยตัวนี้สามารถรับได้หมดเลยนะครับซึ่งแปลกมากโดยปกติแล้วเนี่ยเวลาเราอยากจะใช้งานฟีเจอร์รับสายวางสายเนี่ยจากตัวลำโพงบลูทูธจะต้องเป็นการโทรเข้ามาอย่างเดียวเท่านั้นแต่เดี๋ยวนี้เวลาเราคุยกับเพื่อนเนี่ยเราคุยกันใน IG เราคุยกันใน Line เราคุยใน Messenger ถูกป่ะเวลาเพื่อนโทรมามันไม่เห็นไม่ได้ยิน ซึ่งทำอะไรไม่ได้ตัวนี้ครับกดรับสายวางสายได้เลยนะครับจากตัวปุ่มด้านบนตรงนี้แล้วก็ใช้แอป Third Party รับสายวางสายได้ด้วยไม่อยู่ในเกณฑ์ที่ดีนะครับคุยรู้เรื่องนะครับตะเกียมีคนโทรเข้ามาตอนที่เราอัดรายการพอดีเนาะก็คุยกับนายช่างไปก็ชัดนายช่างก็รู้เรื่อง เอ้ยอย่าบอกนะว่ารับสายจากไลน์ได้
เอาได้เหรอ
ฮัลโหลว่า
ฮัลโหล เออสายไฟ ท่อไฟเดี๋ยวเดินซ่อนในราวนะราวบันไดอะ
สายไฟเดี๋ยวซ่อนไว้ในราวบันไดใช่ปะนะครับอ่ะอันนี้ก็ถือว่าเป็นฟีเจอร์หนึ่งที่อัปเกรดขึ้นมาจาก gen ที่แล้ว ใครที่ใช้ gen 2 หรือ gen 1 อยู่นะครับ แล้วเวลาฟังเพลงหรือว่าปาร์ตี้กับเพื่อนอยู่แล้วมีคนโทรเข้ามาแล้วไม่ได้รับสายบ่อยๆนะ ตัวนี้ซื้อได้เลย น่าจะประมาณนี้นะครับสำหรับการรีวิวน้อง Marshall Emberton 3 นะครับ ก็เป็นลำโพงอีกตัวหนึ่งนะที่หลายๆคนรอคอยว่าแบบเฮ้ยเมื่อไหร่จะอัปเกรดรุ่นใหม่สักที เพราะว่า Emberton 2 กับ 3 เนี่ยห่างกัน 2 ปี คือไม่เหมือนกับสมาร์ทโฟนนะครับ อย่างสมาร์ทโฟนเนี่ยนะครับก็จะมีการ refresh อยู่ทุกปีหรือว่าทุกครึ่งปีนะครับ แต่ว่า Marshall เนี่ยเป็นแบรนด์ที่เรียกว่า timeless ดีกว่า อยู่เหนือกาลเวลา อยู่เหนือทุกคน ไม่ต้องอัปเกรดรุ่นบ่อยๆนะครับ ยังไงก็ขายได้ เพราะว่าเป็นขวัญใจมหาชนอยู่แล้ว แล้วก็ gen นี้อัปเกรดมาเนี่ยดูเหมือนจะไม่เยอะ แต่เป็นสิ่งที่คนที่ใช้ตัว 2 หรือว่าตัว 1 อยู่อยากได้มากๆนะครับ ตัวนี้ก็ถือว่าออกแบบมา service แฟนๆแล้วแหละ 2 ปี ใครอยากเปลี่ยนเปลี่ยนได้เลยครับ ตัวนี้ครบมากๆนะครับ และวันนี้ครับไม่ได้มาแค่ตัวเดียวนะครับ เรามีทั้งหมด 2 รุ่นนะครับ ก็คือรุ่นน้องของเขาอย่าง Marshall Willen 2 นะครับ
잠시 달래볼까? Seize the moment, fully live my life. 이렇게 보내긴 아까운 시간.
Marshall Willen 2นะครับเป็นลำโพงบลูทูธสายพกพาขนาดเล็กนะครับน่ารักปุ๊กปิ๊กนะครับกำลังขับเนี่ยไม่ได้สูงมากมายนักนะแต่ว่าเขาเน้นเบาเน้นใช้งานง่ายซะมากกว่า แล้วก็ gen นี้ครับอัปเกรดขึ้นมาเยอะมากๆนะครับอย่างเช่นหน้าตานะครับ gen ที่แล้วเนี่ยมันจะมีแค่สีเดียวนะครับ gen นี้มีทั้งหมด 2 สีให้เลือกเลยก็คือสีดำแล้วก็สีครีมนะครับก็แล้วแต่ว่าชอบแบบไหนด้วยซึ่งสีครีมเนี่ยกับตัวเล็กๆมันดูแบบมันยิ่งดูจิ๋วๆกว่าเดิมอะดูน่าทะนุถนอมนะครับแต่เป็นของแบรนด์เนมนะ <laughs> ด้านหน้านะครับจะเป็นตะแกรงเหล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็มีโลโก้ Marshall สีทองอยู่นะครับอย่างตัวที่เราได้มาเนี่ยเป็นสีครีมเนาะทั้งหมดก็จะกลายเป็นครีมแล้วก็ทองปนกันไปเลยนะครับปุ่มที่ใช้ในการสั่งงานตรงนี้นะครับก็คือตัวปุ่ม Master Control นะครับ Master Control ด้านบนเนี่ยจะไม่เหมือนกับรุ่นพี่นิดนึงเพราะว่าตัวนี้อย่างที่บอกว่าตัวเขาเล็กเน้นพกพาง่ายเนาะ Master Control ก็จะเล็กๆนิดนึงแต่การสั่งงานเหมือนกันเลยกับรุ่นพี่ครับสามารถที่จะใช้งานเป็นจอยสติ๊กขึ้นลงซ้ายขวาในการเปลี่ยนเพลงหรือว่าในการ skip เพลงหรือว่าเพิ่มเสียงลดเสียงได้จากปุ่มเล็กๆตรงนี้ได้เลยนะครับซึ่งใช้งานได้ดีมากๆแล้วก็ดูคลาสสิกมากๆนะด้านบนนะครับจะมีตัวบอกเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่อยู่แต่ว่าไม่ได้ละเอียดเท่ารุ่นพี่นะครับก็จะมีทั้งหมด 5 แท่งนะครับแท่งละประมาณ 20%เนาะแล้วก็มีไมค์นะครับที่ใช้ในการพูดคุยเหมือนกับรุ่นพี่นะครับมีปุ่มบลูทูธนะครับแล้วก็มีปุ่ม power อยู่ตรงนี้นะครับเวลากดเปิด power ก็จะเหมือนเลยกับรุ่นพี่ครับ ตึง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 ใช้แบบกีตาร์อุดสายนะครับถ้า Bluetooth is ready to pair นี่คือผิดอันแล้ว <laughs> แล้วก็มีชื่อรุ่นนะครับ Willen 2 อยู่ข้างบนตรงนี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับฝั่งด้านขวามือนะครับจะเป็นตำแหน่งของพอร์ตชาร์จ Type C นะครับซึ่งตัวนี้ก็รองรับฟีเจอร์ fast charge เหมือนรุ่นพี่ด้วยนะครับตัวสเปคลำโพงของรุ่นนี้เนี่ยครับกำลังขับจะไม่ได้สูงเท่ารุ่นพี่นะครับตัวนี้กำลังขับจะเป็น 10 วัตต์นะครับแล้วก็เสียงเนี่ยจะออกแค่ด้านหน้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับไม่ได้ออกแบบหน้าหลังเหมือนรุ่นพี่นะแต่ว่าตัว passive radiator เนี่ยนะครับด้านหลังเขาก็ยังมีมาให้อยู่แล้วก็ตัวเคสก็ยังถอดได้เหมือนกับรุ่นพี่นะครับเอาใช้ในการทำความสะอาดหรืออะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าตัวเขาเนี่ยทนน้ำทนฝนระดับ IP 67 นะครับใครเอาไปจมน้ำนะไปได้เลยนะครับหรือว่าโดนฝนโดนทรายอะไรเงี้ยใช้งานได้นะครับแล้วก็เหมือนเลยกับรุ่นพี่ครับไม่ต้องใช้จุกยางในการปิดเยี่ยมมากนะครับส่วนด้านหลังครับอันนี้คือจุดหนึ่งที่ผมชอบมากๆนะครับด้านหลังตรงนี้เราสามารถที่จะเอาไปห้อยกับอะไรก็ได้นะครับอาจจะเป็นถ้าไปกางเต็นท์เนาะก็จะเป็นตัวเกี่ยวหน้าเต็นท์นะครับเราเนี้ยไปเกี่ยวไว้กึ้งก็ได้หรือเวลาเราปั่นจักรยานขับมอไซค์นะครับแล้วอยากฟังเพลงไปด้วยนะครับก็ไปเกี่ยวไว้กับตัวแฮนด์หรือว่าตัวอะไรก็ได้ที่มันอยู่หน้ารถอะคือออกแบบมาให้ใช้งานได้ง่ายกว่าหลายๆตัวมากๆแล้วก็ตรงนี้ครับเปิดได้บางทีแบบเฮ้ยพี่สอดนิ้วไม่ได้เปิดแล้วก็ปิดหนีบเข้าไปได้เลยนะครับคือออกแบบได้ฉลาดมากๆนะครับเนี่ยจะวางไว้กับพื้นก็ได้จะวางตั้งก็ได้นะครับหรือว่าจะไปเกี่ยวกับอะไรก็ได้คือน้ำหนักเขาเบามากครับประมาณ 350-360 กรัมเองนะครับถือว่าเบาเสียงดีมากนะครับคือยังคง character เสียงแบบ Marshall อยู่นะครับแม้ว่าโอเคอาจจะไม่ได้กำลังขับเท่ารุ่นพี่แต่ว่าความสนุกในการฟังมิติเสียงแหลมเสียงกลางเสียงเบสอะไรเงี้ยก็ยังถือว่าครบอยู่ตามมาตรฐานแล้วก็ยังสามารถใช้งานกับแอปพลิเคชันอย่าง Marshall Bluetooth ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ Custom EQ ได้เหมือนกันนะครับใครที่โอเครุ่นพี่อาจจะแบบตัวใหญ่ไปหรือราคาสูงไปยังมีน้อง Willen 2 ให้ได้เลือกซื้อกันอยู่นะครับในส่วนของตัวราคานะครับทั้ง 2 ตัวนี้เนี่ยราคาจะห่างกันอยู่พอสมควรนะอย่างรุ่นพี่นะครับ Marshall Emberton 3 นะครับจะอยู่ที่ 7,690 บาท ซึ่งแพงกว่า Gen 2 เนี่ยนิดนึงนะครับไม่กี่บาท หรือใครจะมารุ่นน้องนะครับตัว Marshall Willen 2 นะครับราคาก็จะ drop ลงมาเยอะเลยนะครับจะเหลือ 4,290 บาทนะครับก็อยู่ที่ว่าคุณชอบใช้งานแบบไหนนะครับแต่ถ้าถามผมนะผมว่าตัวรุ่นพี่ฟังสนุกกว่าแต่รุ่นน้องพกพาง่ายกว่าคือมันรักพี่เสียดายน้องว่ะงั้นซื้อ 2 ตัวครับจบ โอเคใครที่สนใจจะฟังเสียงนะครับตัวจริงนะก็สามารถไปลองหาฟังได้แล้วนะครับที่ร้านค้าตัวจำหน่ายทั่วประเทศนะครับหรือว่าถ้าเป็นแฟนคลับ Marshall มั่นใจในพลังเสียงใช้ Gen 1 Gen 2 อยู่แต่ว่าอยากได้รุ่นใหม่นะครับในรอบหลายปีอะไรเงี้ยก็สามารถสั่งซื้อออนไลน์ก็ได้เดี๋ยวเราจะทิ้งรายละเอียดไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยนะครับขอบคุณ Marshall ประเทศไทยด้วยนะครับที่ส่งตัวนี้มาให้เล่นนะครับก่อนที่มันจะเปิดตัวที่ไหนเลยนะใครที่เป็นแฟนคลับของ Marshall ครับแล้วก็รอรุ่นใหม่อยู่2ตัวนี้ครับจัดไปได้ผมบอกเลยไม่ผิดหวังแน่นอนครับ